สวัสดีทุกคนครับ ในเกม Escape from Tarkov ถ้าเราเล่นแบบโซโล่ มันเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเลยล่ะ และยิ่งต้องมาเจอกับผู้เล่นที่มาเป็นทีม เราก็ยิ่งสู้ยากลำบากเข้าไปใหญ่ เพราะการที่กระสุนเข้าหน้าเราแค่เม็ดเดียว มันก็ทำให้เราตายได้
มาแล้ว เออเฮีย
โดยผมมีอาวุธสำคัญที่ผมใช้มาตลอดในการเอาชนะผู้เล่นที่มาเป็นทีม แล้วมันก็ไม่ใช่ปืนดีๆ แต่งโหดๆหรือกระสุนแรงๆครับ แต่มันคือการ Rotation การ Rotation หรือการย้ายตำแหน่งเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการเล่นเกมแนว Extraction ครับ มันคือการเปลี่ยนตำแหน่งของตัวเราเมื่อศัตรูรู้ว่าเราอยู่ไหน ทำให้เราสามารถเป็นฝ่ายได้ยิงก่อนเสมอ และสร้างความสับสนให้ผู้เล่นคนอื่น คลิปวันนี้จะเป็นเหตุการณ์ที่ผมเล่นโซโล่สู้กับ player ที่มาเป็นทีม ทั้งหมด สาม raid ซึ่งหนึ่งใน สาม raid นี้มี raid หนึ่งที่ผมสู้กับ player ทั้งหมด สี่ คน โดยที่ผมไม่บาดเจ็บเลยสักนิด ถ้าเพื่อนอยากดูแล้วไปรับชมกันเลยครับ raid แรกผมมาที่ Interchange ครับ ซึ่งเหตุการณ์ใน raid นี้จะเป็นช่วงต้น wipe โดยผมก็มาทำ quest ตามปกติที่ map แห่งนี้ ซึ่งจุดเกิดผมเนี่ยมันก็ต้องเข้าห้างทางฝั่งไอเดียครับ พอผมมาถึงบริเวณบันไดทางขึ้น ทุกอย่างก็ดูเงียบมาก ซึ่งผมไม่คิดว่าจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับผม จนกระทั่ง
โอ้ย โอ้โห ไอ้เฮียนั่งเป็นกบเลยสัตว์ โอ้ จังหวะเฮียจัดแม่งกูกินยาอยู่ แต่ทำไมเขาเอาผมไม่ไม่ตายวะ งงจัด
ผมอยู่ตรงนี้เงียบมาตั้งนาน ทันทีที่ผมตัดสินใจหยิบยาแก้ปวดขึ้นมากิน
เกาะยังโอเคอยู่
ก็มีศัตรูเข้ามาด้านหลังผมครับ แต่ก็เหมือนมีโชคเข้าข้างที่เขาเองก็ยิงไม่โดนผมเลย
โอ้ย โอ้โห
จนทำให้ผมสามารถหยิบ เอ เค สิบสอง ควักขึ้นมายิงเขาทันครับ ก็เอาตัวรอดไปได้ แต่ก็พึงระลึกไว้เสมอครับกับเกมแนวนี้ always one more มีมากกว่าหนึ่งเสมอ เดี๋ยวผมจะลองเช็คดูครับว่าเขามีเพื่อนไหม
เอ้ย มีอีกโผล่มา อยู่นี่ มันมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ผมเห็น เฮียดีนะผมยังไม่รู้ไอสัตว์ ออกมา
นั่นแหละครับ พวกเขามีเพื่อนอีกหลายคนเลย ผมก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคนนะ จะเห็นว่าจังหวะนี้ก็เป็นการ Rotation อย่างหนึ่งครับ เนื่องจากตำแหน่งล่าสุดของผมก็คือการสู้กับ player คนแรก ซึ่งอยู่บริเวณหน้าห้างตรงบริเวณบันได เสร็จแล้วผมก็ Rotation มาด้านซ้าย ซึ่งเพื่อนๆที่เหลือของเขาก็หันมาทางด้านตรงบันไดหน้าห้างนะครับ
ผมน่าระเบิดมาวะ
ไม่ได้ทันสังเกตตัวผมที่ rotate ไปด้านซ้ายแล้ว
เขาไม่ออกมา
แล้วเราก็ได้ info เพิ่มด้วยว่ามีเหลืออีกอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ แต่ดูเหมือนว่าหลังจากผมยิงคนที่สองไป คนที่สามเขาจะดูระวังตัวมากขึ้น ซึ่งณตอนนี้เขาได้ยินเสียงปืนผมด้วย เขาก็จะระวังตัวบริเวณที่อยู่ด้านขวาของตัวห้างแล้วครับ นั่นจึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะ Rotation อีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะ Rotation ครั้งที่สองยังไง
ผมจะอ้อมขวาไปไกลแล้ว ไม่ยอมออกมาใช่ไหม จะอ้อมให้ ยกเว้นว่าเขารู้ดี อ้อมมาเหมือนกัน จ้าเอนะ ยังอยู่ เสียงเก็บเสียง เห็นละ สองตัววะ อีกตัวไปไหนวะเมื่อกี้ เห็นละ เดี๋ยวผมอ้อมอ้อมขวาคินคิงอ่ะ
ผมชอบที่จะรอให้เขาอยู่นิ่งๆก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าผมจะยิงนัดเดียวตายนะ เพราะว่าการที่เขายังขยับอยู่แล้วยิงมั่วซั่วไปเลย มันมีโอกาสพลาดสูงครับ การ Rotation ครั้งนี้ผมใช้ Map Knowledge ให้เป็นประโยชน์นะครับ ซึ่ง Map Interchange เนี่ยทางลานจอดรถใต้ตัวห้างเนี่ยมันจะสามารถอ้อมไปออกทะลุทางด้านขวาของตัวไอเดียได้ครับ นั่นจึงทำให้ผมอยู่ด้านหลังของศัตรูแล้วมองเห็นทุกอย่างเลย แล้วพบว่าเขายังมีผู้เล่นเหลืออีกตั้งสองคนนะ ซึ่งผมก็เก็บไปได้อีกหนึ่งคน จากนั้นดูท่าทีของ player คนสุดท้ายมันไม่อยู่ในมุมยิงที่ผมสามารถยิงได้ถนัดนะครับ ผมเลย Rotation อีกครั้งหนึ่ง
เจอละ เอาวิ่งไปไหนอะโอ้เฮ้ย นี่ไง
ดูท่าทางเขาคงไม่มีวันที่จะอยู่นิ่งๆแล้วครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าไปให้ใกล้กว่านี้เพื่อที่จะสามารถสเปรย์ใส่เขาได้ครับ
ตัวละเม็ด จบนะเฮีย
จี จี ครับ น่าจะหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราไป loot กัน
เฮ้ย โอเค เกาะสี่ใช่ไหม ใช่ เอาปืนมานี่ เอาปืนมานี่ เอาดามปืนไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง เวกเตอร์
Raid ถัดมานี้ผมอยู่ที่ Shoreline ซึ่งผมกำลังทำ Quest Test Drive Part หนึ่งอยู่ที่จะต้องนำปืน เอ็ม วัน เอ มายิงคน โดย player ที่อยู่ในช่วงเวลานี้น่าจะเกียร์หนาประมาณหนึ่งแล้วครับ โดยผมมาสำรวจที่บริเวณเรดาร์แล้วก็พบกับ พี เอ็ม ซี ตี้ใหญ่เลยล่ะ พบ พี เอ็ม ซี ที่สามอยู่ด้านล่างภูเขา ผมยิงตายไปแล้วหนึ่งตัว แต่เนื่องจากเขายังเหลือสองคนนะ ผมต้องรีบ Rotation ก่อน เพราะว่าถ้าสู้ตรงๆหนึ่งต่อสอง ผมน่าจะแย่เอา
อืมเห็นแล้ว ฟ้า
ตีนี้ค่อนข้างเล่นเป็นเลยครับ หลังจากที่ผมยิงเพื่อนเขาได้เนี่ย แล้วพอผมเลย Rotation ออกมาปั๊บ
อืมเห็นแล้ว
เขาก็ปาระเบิดตรงจุดที่ผมเพิ่งออกมาเลยละ พอผม Rotation มาได้ตรงตำแหน่งที่คิดว่าโอเคแล้ว ผมก็เจอพวกเขาพอดีครับ แต่ว่าผมดันพลาดครับ ยิงกระสุนนัดแรกไปแต่โดนหิน ทำให้ผมสเปรย์ที่เหลือไปก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ครับ แล้วเขาก็ยิงสวนผมมาด้วย ตาดีมากๆ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวพวกเขาก็คงปาระเบิดมาอีกครับ แถมกระสุนตอนนี้ผมก็เหลือแค่หนึ่งแม็ก
ฟ้า
ผมต้องทำการ Rotation อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็ Rotation ไปด้านขวาครับ รอบนี้ Rotation เป็นวงกลมล้อมรอบภูเขาเลยล่ะ เป็นไงครับ เขาปาระเบิดมาจริงๆด้วย ดีนะที่วิ่งออกมา หลังจากบรรจุกระสุนรักษาตัวเสร็จแล้ว มันก็เงียบมากเลยครับ ผมเลยพยายามขยับไปดูตำแหน่งสุดท้ายที่ผมเห็นพวกเขานะครับ
มีเสียง เหลืออีกตัวหนึ่งตัว เอส วี ดี อยู่บนนั้น หมด
เรียบร้อยครับ ครบทั้งสามคนละ จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่สวยมากๆเลยนะ คือผมพยายามดันมาตรงจุดที่พวกเขาอยู่จุดล่าสุดนะครับ แต่ว่าดันไม่เจอใคร ผมก็เลยตัดสินใจรอตรงจุดนั้นไปเรื่อยๆ พวกเขาก็คงคิดว่าตรงนี้มันคงเคลียร์แล้ว เพราะว่าเขาเคยผ่านมาแล้วใช่ไหม นั่นจึงทำให้ player คนที่สองวิ่งมาโดยแบบไม่รู้เรื่องเลยครับว่าผมอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ได้ยิงก่อนแบบฟรีๆ ซึ่งสาเหตุที่พวกเขาวิ่งมาจากทางนั้นก็เพราะว่าเขาไปเก็บเกียร์ของเพื่อนของเขาที่ผมยิงตายไปตัวแรก เสร็จแล้วเมื่อเก็บ player คนที่สองได้เนี่ยยังไงคนที่สองเนี่ยมันก็ต้องบอกคนที่สามว่า ผมอยู่ตรงนี้ผมเลยเลือกที่จะหลบมาอีกจุดหนึ่งแล้วก็รอฟังเสียงเท้าครับและดูจากสไตล์การเล่นของพวกเขาเนี่ยก็ไม่ค่อยจะกลัวอะไรอยู่แล้วครับรอเวลาไม่นานเจ้าคนที่สามก็โผล่มาแล้วแล้วก็เล่นแบบยืนบนก้อนหินแบบไม่ระวังตัวเลยครับแล้วก็เก็บเขาไปได้อย่างไม่ยากมากแต่ก็เป็นตี้ที่ค่อนข้างจะดุดันอยู่เหมือนกันครับถ้าเกิดว่าไม่ระวังก็อาจจะเสร็จพวกเขาได้ง่ายๆเลยครับ
หมด นี่เก็บปืนเพื่อนมา กระสุนดี อืม เอาเหล็กเพื่อน เอาของเพื่อนมาด้วย โอเค เราไม่ต้องกลับไปดูตัวโน้นแล้ว หมวก
สำหรับ raid สุดท้ายนี้ผมมาที่ map Street ในช่วงนี้เนี่ยผมกำลังทำ quest Test Drive Part สอง อยู่ใน quest เนี่ยก็จะให้ผมใช้ปืน เอส อาร์ ทู เอ็ม ยิง พี เอ็ม ซี ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวใน map นะครับ แล้วผมก็พกตัวปืน ดี วี แอล มาด้วยเพื่อมาทำ quest Shooter Ball ใน map นี้นะ ซึ่งผมก็เดิน loot ไปเรื่อยตามจุดต่างๆใน map จนกระทั่งผมกำลังจะออกที่ทางออก Stylobate Elevator แต่ก่อนจะถึงทางออกผมก็ได้ยินเสียง Scav snipe ยิงอะไรบางอย่างครับ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะเป็น พี เอ็ม ซี ก่อนจะถึงทางออกผมได้ยินเสียงด้านขวา ผมเลยพยายามเล็งดูก่อน เพราะว่าเจอ พี เอ็ม ซี หลายตัวเลยครับ ขั้นต่ำสามตัวเลย แล้วผมก็ยิงได้ไปหนึ่งตัว หลังจากยิงได้ผมพยายามฟังเสียงว่าพวกเขาจะเล่นยังไงต่อนะ แต่ว่ายังไม่มี action อะไรเกิดขึ้น ซึ่งแผนในใจของผมก็คือผมจะไม่ดันไปตรงรูนี้แน่นอน แต่ถ้าจะไปด้านขวามันก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบครับ เพราะว่า cover มันค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็เขาเหลืออีกกี่ตัวผมก็ยังไม่รู้นะ ซึ่งมันก็มีแค่หนทางเดียวคือผมต้องไปด้านซ้ายครับ มันจะมีทางสามารถลัดเลาะไปถึงอีกฝั่งของตึกได้ ถ้าผมไปถึงตรงนั้นได้ก็จะทำให้ผมเห็นว่าพวกเขามีทั้งหมดกี่ตัวกันแน่ ถึงที่ทำการแล้วครับ ผมตั้งใจให้ดูเส้นทางอย่างละเอียด เพราะว่าเผื่อว่าเพื่อนๆบางคนอยากรู้เส้นทางว่าเดินยังไง พวกเขากำลังยิงกับสกาฟ เหลือทั้งหมด สาม คนเลยนะ สกาฟกำลังยิงใส่พวกเขาเป็นโอกาสที่ดีที่เสียงปืนสกาฟจะกลบเสียงปืนผม ได้ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองได้ Shooter Ball ด้วยครับ
หมด
ตัวสุดท้ายน่าจะครบทั้งหมดแล้วครับ
Three dead, all dead, all dead.
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอวันนี้ ผมมองว่าเกม Escape from Tarkov นั้นมันเป็นเกมที่ไม่เหมือนเกม FPS เกมอื่นนะครับ คือความแม่นไม่ใช่ทุกสิ่งของเกมนี้ แต่มันคือเกมที่ต้องใช้ทั้งความรู้ในเกม การอ่านสถานการณ์ใน raid นั้นๆ แล้วก็ความรู้ map แล้วเราก็เอา skill ด้านต่างๆ เหล่านั้นอ่ะมาผนวกเข้าด้วยกันเป็นการเล่นของเรา เกมนี้มี learning curve ค่อนข้างสูงครับ ในระหว่างที่เราค่อยๆเรียนรู้เกม ในช่วงแรกๆที่ผมเรียนรู้เกมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันมีหลายอย่างให้เรียนรู้เยอะมาก ก็ค่อยๆเล่นไปให้เกมมันพาเราไปครับ อันไหนมันยากไปยังไม่ต้องทำก็ได้แบบว่าฝึกเป็นอย่างๆไปก่อน เล่นเท่าที่เราเล่นไหวครับ ในส่วนของตัวผม ผมก็ไม่เคยทำ Kappa มาก่อนเลยนะครับมารู้สึกว่าการที่ต้องทำงานไปด้วย แล้วก็ต้องมาทำคำ Kappa ด้วยเนี่ยมันรู้สึกเหนื่อยมากนะ ผมรู้สึกว่าแค่ได้ Max Trader ทุก level ก็ดีใจแล้วครับ แล้วก็ enjoy กับที่เหลือของ Wipe แต่ว่า Wipe นี้ผมว่าผมจะลองทำ Kappa ดูครับ อยากจะลองดูว่าความยากมันจะประมาณไหน ถ้าเพื่อนคนไหนชอบก็กดไลค์กดติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขการเล่นเกม และเจอกันที่ทาคอฟครับ
Fucking good raid, man.